ฟ้า
อ้าวเจอ เคาะครับเข้าสูตรเข้าสูตร What the fuck นะได้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมnonNeaนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Dota2 ครับผมกับฮีโร่ Slardar นะ หรือเพชรเลตละกันนะใน Hon อันนี้ผมมาเล่นเป็นโหมดเทอร์โบด้วย ก็คือมาเล่นแบบบวกๆนะ ของไวๆบวกบวกบวกอย่างเดียวอะไรเงี้ย นี่เล่นข้างบนนี่ค่อนข้างทรมานหน่อยเนี่ยตีไกลคู่เลย มึงไปไหนบอล
อ่ะ กลับบ้านเคี้ยวไนท์กูหันไปตีคลิปสองทีก่อนจะแยกล่าง แต่ก็ได้คลิป
เอ้ยที่มันมีหวาดแล้ววะ มันรู้ว่ากูดึงคีปมา
เดี๋ยวไปเช็คให้
นี่เป็นเทอร์โบทุกคนคือเงินไวได้ของง่ายอยู่
โอ้ยเหี้ยออก
แล้วก็โดนกดอยู่นะไม่ใช่ไม่โดน สัตว์ใบกูอะกูเคาะดิ ตีครบ เอาวะปอนจะไล่ปะ
สาม สี่ไล่ไล่ไล่ ทีนึง เออ เออ รอดไหนเหี้ยรอด ออกสีเบา
สไน6ปะวะ โอเคมัน5อยู่ วาด อันนี้ก็ skill 1ก็เป็นเหมือนเพชรเลเลยทุกคนแต่มันไม่ได้โดดได้นะแต่มันก็คือวิ่งเร็วอ่ะ skill 2ก็ stun เหมือนกัน skill 3อันนี้ของเขาเนี่ยไอ Slardar เนี่ยมันจะตีครบ4ครั้งครั้งที่4ตีครั้งที่4จะติด stun ชัวร์ 100% ก็คือถ้ายิ่งตีเร็วก็จะยิ่งติดรัวๆนั่นเองนะ ulti ก็ลบก่อนเหมือนกัน ประมาณนั้นนะไอ้นี่ Slardar แต่ไม่ได้ลบแรงเหมือน Hon นะ Hon นี่ลบโคตรแรง ดึงคีย์มาดีกว่าบอล
ลบไก่เนี่ย นักเลย
ข้างบนโอ้ยสไนมันจะออกอะไรวะ อย่าบอกนะดูดใหญ่เลยอะ มันขึ้นคอนสเต็งมาเลยเหี้ย
เรื่องนั้นวะ
ไม่รู้ว่ามันอยากได้เลือดหรือไงวะ ข้าจะอยากได้เลือดอะไรเงี้ย
Your top tower is under attack.
เจอเอลเดอร์กูแน่พวกนี้ บอกเลย เล่นบิงหรือวอล์กดีวะ วอล์กก็เหมาะอยู่นะเอาไว้หนีได้ด้วย
ต้องการตีอะ
กูลบกรอบไว้ก่อน เฮ้ยมันเกือบได้ดูม ถ้าโหมดเทอร์โบนี่ก็ feel เหมือน CM อะทุกคน แต่ก็เร็วกว่าเงินเร็วกว่า CM อินวอล์กโหดปะวะจับไป2แล้วเวล13ด้วยบอลมึงคิดเอาไอ้เหี้ย มีร่างเด็กนี่โหดทุกตัวใช่ไหม เฮ้ยมันจะเอากูเว้ย กูไปสวนไม่ได้ เจ็บจัดเลยเพื่อน มึงดูพ่องมา เท้าวาร์ป มันต้องเล่นบวกเว้ยเทอร์โบนะ แต่ก็ต้องมี BKB สวย
ได้
โอ้ยถ้าออกบัฟให้กูด้วยนะกูบอกเลยสนุก มันจะฟาร์มป่ะมันจะฟาร์ม
อะไร ตามไม่ได้เหรอ อ๋อไอ้เหี้ย
เอาดูมดีไหมวะ อย่าข้าวนะเพื่อนออกมาดิ
ดูผสมสกิล ดับเบิลไอ้เหี้ยเก็บไปกู
เคาะไอสัตว์เคาะเคาะเคาะ เคาะ เอาพั่วตบ ไอการ์เด้นสปินนี่มัน skill อะไรวะ โหมัน17ไอ้เหี้ยมันเกินไปปะวะ
หมดคำจะพูดไอ้เหี้ยกลางกูเวล10
ต้องเน้นลุมไอ้เหี้ยนั้นต้องโดนลุมเนี่ยต้องพกดัดด้วยนะเดี๋ยวแม่งวอล์กหนี
That was skill, all right.
เมื่อวานละ เลื้อยเลื้อยเฮียร่างนี้เลื้อย อ้าวเฮียอินวอล์กมาวะ อินวอล์กอินวอล์กอินวอล์กได้ไหม
ได้ เพื่อนกดดันอ่ะ
กูอยากบินเอาให้ตายเฮียตาย ฆ่ามันสวยเฮ้ยเฮียไม่ตายละ โหสองยก สไนมา เฮียสะท้อน ไอ้สัตว์อาสะท้อนเฮียกูชอบ
ใช่
ใครจะติดดันมึงอ๋อเมื่อกี้มึงพกดันเหรอ
โอ้ยพี่ออฟ ไม่
เพื่อนพกกันเลย แต่ต้องติดดันจริงๆแหละถ้าจะฆ่าไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อน เอาคืน
มันจะออกอะไรวะอินบ็อกซ์ตอนนี้มีอะไรบ้างวะ น่าจะทำ BKB บิง BKB ตีมันดีวะ เล่นตีเร็วด้วยนะกูชอบเลยเนี่ย มันบิงอะดิ
กูมีพายุอ่ะ
มึงตัดมันทันแล้วอ๋อมันพัดลม กินกระโปรงมา ใบกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบอลแล้ววิ่งใกล้ๆกัน
เฮีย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 
ไอตัวนั่นมาละไอนั่นมาละพ่องมา เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่ สไนกูไม่เอา
ไปครับ ขึ้นอ้อมไปเอา จับ จับ
เคาะกูเคาะกูเคาะอยู่
เออ
ต่อ
อ้อม
ไป ลบก่อนแล้ว
แนบ
สวย เก่งแค่ไหนก็แพ้ลุมเว้ย
The enemy's middle tower has fallen.
มันลบกรอบป้อมไม่ได้แล้ววะ
มันกอปองไม่ได้เลย
Dire structures are fortified.
รู้สึกว่าฉาดมันสตันแล้วติดลบเกาะไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวออกดีวะ เกิดแล้วเลยว้ามาแล้วเฮีย ไปแล้วกูหายตัว
นอนเล่นต่อไหม
เนี่ยมันมาแล้วนะเห็นไหมนะ เราต้องหวาดโซนตรงนี้ไว้ดักมันเนี่ยทางขึ้นอะไรเงี้ย
เอ้ยกูลากมาได้นะ
พัดลมอ่ะ
เออ
เฮ้ยที่อะไรนะ
ทีบีเฮีย
อูสะท้อน กูล้วงหลังล้วงหลัง อินวอล์กมากูตีก็ได้เอากูตีอย่างเดียวชีวิตเนี้ย สวยไอ้นี่ตาย
กูก็ไม่กดดันอะ
กูโดนดูมดูมันตีไว้ มึงพกดัดตลอดเลยนะบอล
อืม
เออพกฆ่ามันออกใบด้วยแม่งก็ได้ กูวอล์กหาก่อนเออมึงลองล่อได้ยืนตีคีบไปดิ มันจะมาปะวะ นั่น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 แน่เอ้ยเยียบบิงว่ะมีหวานแล้ววะ กูหาพีบีก่อนกูหาพีบีก่อน
จะออกไอออฟกระดีแล้วไอ้เหี้ยปิ้นอะ
สไนด์นะ
เออ
เออว่ะ
ไอ้สัตว์ เหี้ยเขาคือ
หาพีบีหาพีบี
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรนะไอ้นูริฟายเนี่ย
ตัวอะไรอะ
ไอเทมที่มันเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ลบบัฟมันนะ ใช่นูริฟายอันนั่นอ่ะมึงจะออกอ่ะ
อ๋อลบตรงข้ามเหรอ
มันก็ลบอารมณ์เหมือนแบบว่า พวก passive นะสมมติมึงโดนกูแมลงเงี้ย มึงก็จะลบออกได้กูใช้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ประมาณว่าอารมณ์เหมือนปิด passive อ่ะ
เออใช่มา
กูอัพอันนี้ไปแล้วไอ้เหี้ยอัพ talent แบบไม่สามารถลบล้างได้แล้ว
ตอนเยอะ
เอาแล้วครับ BKB กูมาแล้ว โอ้โหของดีด้วย ตีเร็วติดใบเนี่ย กูอยากได้บัฟว่ะออกมาใจ
อยู่อะไรดิ
สนายอยู่นู่นไหมสนายอยู่นู่นไหม มันวิ่งมากับใครวะ โหมาหมด อินวอล์กอยู่นี่นะ อินวอล์กก่อนอินวอล์กตายอินวอล์กตาย เอาซับมันซับมัน เออไอ้เหี้ยสไนอะ
เอ๊ะ
ลบก่อไว้ลบก่อไว้
เฮ้ยมันจะว้าไปเหี้ย
สวยเหี้ยวาป่ะอะไรยินวอล์กตายกูพอใจแล้ว กลางกลางกลาง
เหี้ย ดูดิมหาเวทแยกร่าง
ออกมูลฉานแม่งเลยกู
อ่ะกูวิ่งหาดูแป๊บ
ไอ้เผื่อมันโผล่มาพูด
ไม่อยู่วะหาเจอ
The enemy's middle tower has fallen.
ไปไหนวะ
เลยเหี้ย
อยากลบเกาะไปสักหน่อย สักแหลกเอาสักแหลกสักแหลกให้แบบชื่นใจหน่อยดิ
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
กลับบ้านกลับบ้านของโลชานนู่นนู่นนู่น RS RS TS เฮียอะไร RS กูจะชวนพวกเข้า TS อันนี้หวาดแล้ววะหวาดฟ้า มีใครเอาหวาดมาปะเช็คทางนี้หน่อย
ไม่มีไม่ได้พก
ดูกูตีบอล ยังไม่ถึงเข้าสูตรที่มึงเห็นมาใช่ไหม
ไอ้รถต้องมาเก็บแล้วแหละ
แยกล่างวะ เราต้องเล่นดันบนสักหน่อยไหม ล่างปลอมล่อสักตัวเลย
เรียนไปว่าไอ้เหี้ย
นู่นไอ้นั่นอยู่ล่าง มันจะทำอะไรวะรีเฟรชเชอร์แล้ววะ ไปวิ่งกับเพื่อนดีกว่าบอล
กูปาตามทันอยู่
มูนชาดกูมาแล้วออกอยู่นะกูอยากได้บัฟว่ะออก
The enemy's top tower has fallen.
บัฟให้กูแล้ว
เอาไปเหี้ย มาแล้วกูมาแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มข้อมือเริ่มกระชับ คออย่างเดียวไอ้เหี้ย
The enemy's top tower has fallen.
เดี๋ยวต้องกินมูลชาดออกไปแล้วอะออกเกาะใหญ่อะเดี๋ยวมันหนี เอ้ยของดีเว้ยของดีไอ้นี่ของดี
Your middle tower is under attack.
ตายสัตว์ตายกูให้ติ๊บ
Dire structures are fortified.
สับสับฉีกแล้วก็ยิงตาย
Your middle tower is under attack.
เวลเยอะเวลเยอะ
The enemy's top tower has fallen.
ขอจับไว้ดิ กูวับ
Enemy's top barracks has fallen.
เฮ้ยมันสะท้อนอยู่ว่ะแต่กูเอาซ้ำมาก่อนนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ซ้ำมันหายไปแล้วอ่ะ
นี่ มันวิ่งเข้าบ้านนี่ เอออย่าให้มันหนี
กูจะเหมาสองไงจะเหมาสองไง
เออเอาให้หมดเอาให้หมด
คือเราจะเหมาสองไง อุ้ยถ้ามีสแม็กดาวนะเอ้ยต้นไม้ว่ะต้นไม้ว่ะวัชพืช
ไปแล้ว
วิ่งมาเส้นไหนวะ ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ตรงนี้มีฟ้า
อ้าวเจออ่ะ เคาะครับเข้าสูตรเข้าสูตร เข้าแก๊ปเข้าแก๊ป
ล่วงเลย
what the fuck นะ
<chuckles>
ก็คือถ้าไปเล่นโหมดธรรมดาอาจจะไม่ได้ของขนาดนี้ไง
เออ
ต้องกิน Moon Shard แล้ววะไปออกไอ้นั่น
อ๋อที่อะไร
ไอ้ Demonic ไงลบเกาะ
ขาด900เหรอเอาพ่อบอกดิ
คาถาฟ้าทำอะไรได้วะ เพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังชีวิต คือถ้าของมันเต็มมันก็ต้องออกคาถาฟ้าแบบ คัมภีร์ใส่ไป เดี๋ยวอ๋อให้บัฟแล้วนี่หว่า ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย เอาเมก้าก่อนเมก้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปสร้างสรรค์ โอ้ยเหมาะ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 แวบแวบแวบ ไม่คิดดูถ้ามันโดดได้เหมือนไอ้นี่ด้วยนะ เฮ้ยอินวอล์กเกอร์ว่ะเฮ้ยอินวอล์กเกอร์ว่ะ ลบเกาะไว้ก่อน
ดูมันใช้ skill ดิไอ้เหี้ยเล่นเซียนจัด
เคาะไอ้แต่กูเคาะกูจะเคาะกูจะเคาะ
กูพัดออกมา
โอ้ยตันหมดเลยว่ะ เฮียต้องเคาะว่ะหนีก็ไม่รอดบอลสวย เอ้ยเหี้ยอุ้ยโดนพัด เอาตีโอ้ยตายก่อน
โอ้บีบี
ซื้อกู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 ซื้อ กำลังไปกำลังไปกำลังไป เอาเพื่อนมีคองอยู่นี่ว่ะ ในบอเลยอันตีเนี่ยต้องในบอไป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  ไอ้เหี้ยอินวอล์กโอ้ยบ้านแตกก่อน โอเคทุกคนเกมนี้ทาราด้า ก็เอาขำนะบวกอย่างเดียวสนุกสนุกมานี้กันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มันจะทำด้วยเจอใหม่คลิปหน้าพี่พังไงก็ขออภัยนะประมาณนี้ผมก็ บายครับยังไม่ติดได้ไงวะ